สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นค่ำคืนนะครับของวันที่ 9 วันนี้ ไปทั่วทีปของเรานะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณศาลหลักเมืองนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งข่าวดีนะครับปลดล็อกแล้วนะครับ กัญชาฮะสายเขียวฮะ ขอแสดงความยินดีกับสายเขียวทุกท่านด้วยนะครับ ผมฮะวันนี้จะ พามาเดินเล่นเนาะบริเวณ ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ และบริเวณโดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบกันดูเนาะว่า มีอะไร บ้างในแถวๆนี้พื้นที่บริเวณ เวิ้งนี้นะครับ นะตรงนั้นก็จะเป็นโรงแรมพูแมนนะฮะและนี่ก็จะ เป็นบริเวณศาลหลักเมืองนะครับ ดูบริเวณรอบๆนะฮะท่านใด จากขอนแก่นไปนานแล้วคิดถึงก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับนะ บริเวณตรงร้านปูนันเก่านะก็จะเป็น ร้านริมรางนะฮะริมรางรถไฟนะฮะ เราเดินมาเลยดีกว่านะครับ นี่ผู้คนก็มาสักการะบูชานะฮะองค์ศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ เราจะพาเดินนะครับ เดินมาแถวนี้มุมมืดหน่อยนะวันนี้ก็มีภาพยนตร์ นะครับ สองจอด้วยกันนะครับ อันนี้จะเรียกว่าสีโหนะฮะจะเป็นสัตว์ในตำนานของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สีโห จะเป็นสิงโตผสมกับ จะ สิงโตผสมอะไร เปิดไฟ สิงโตผสมกับช้างเนาะมีงาด้วยมี เป็นเหมือนช้างนะครับฮะ เราจะเดินไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จังหวัดขอนแก่นนะครับมีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยนะครับวันนี้มีภาพยนตร์2จอนะครับผมนะ ถวายแก้บนแด่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ วันนี้จะพาเดินกันรอบๆนะครับดูบรรยากาศในตอนค่ำคืนนะฮะของ บริเวณใจกลาง เมืองขอนแก่นนะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปเดินกันรอบๆเดินดูกัน รอบๆบริเวณนะครับ เดินไปรอบๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่เรามาอยู่นะอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจังหวัดขอนแก่นนะครับ สร้างในปี 2475 หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะฮะ แต่คาดว่าน่าจะประมาณปีเดียวกันนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น เขตของสำนักงานเทศบาล นครขอนแก่นครับ ภายในวงเวียนเจ้าพ่อหลักเมืองฮะศาล พระแม่ธรณี จะเดินไปเรื่อยๆนะครับผมฮะเดี๋ยว ทุกท่านก็ ท่านใด ชอบบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับตามคลิปนี้ไปเลยนะครับ ผมจะพาเดินไปเรื่อยๆนะครับ นี่เป็นบริเวณของ สำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ มาถึงแล้ว เราจะพาข้ามฝั่งครับ ข้ามถนนต้องระวังนะครับช่วงนี้ฮะ เดี๋ยวรถจะเหยียบขี้แตก อย่าเพิ่งเหยียบผมนะ อุ๊ยรีบวิ่งก่อนว้าย รถบางคันก็ขับมาด้วยความเร็วนะครับ แถวนี้มีร้านอาหารร้านเหล้าสถานบันเทิงด้วยนะครับไม่รู้ว่า จะมีใครเมากันมาหรือยังนะฮะต้อง รักษาความปลอดภัยให้กับตัวเองก่อน และแล้วเราก็รอด จากการข้ามถนน อ่ะไปกันเลยครับเราเดินต่อนะครับ สมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กนั้นตรงนี้นี่ก็น่าจะเป็นเทคชื่อดังนะไฮเทคตอนนี้ก็กลายเป็นลาน จอดรถอันเวิ้งว้างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กลายเป็นป่ากฐินณรงค์ไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเดินไปยังที่ ท่องเที่ยวของวัยรุ่นครับ เดินอ้อมๆกันไปเลยนะครับ ห้องราตรี ข้ามตรงนี้ไปได้ไหม บรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ร้านเหล้าเพียบเลยนะครับ รถจะชนตูดหรือเปล่าเนี่ย เสียงเพลงมันมากเลย รถจะชนตูดหรือเปล่า ร้านเหล้าเพียบเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นร้านวินเทจเนาะ น่าจะเป็นร้านวินเทจ นี่ ร้านสุขสันต์ เปิดแล้ว ตอนนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านเหล้าผับบาร์ เราก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ก็โรงแรมกราเซีย ท่านใดหาที่พักก็ กินแล้วเมาไปไหนไม่ได้ก็โรงแรมกราเซียนะฮะใกล้ เดินกันต่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซอยในตำนานนะ ซอยประตูเหล็กในตำนาน เราจะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะเดินอ้อมแถวนี้นะครับเพราะว่ามันจะมี ร้านเหล้าสถานบันเทิง หลายแห่ง แต่เราต้องหลบรถขยะก่อน ตอนนี้เปิดเมืองเต็มที่แล้วนะครับสถานการณ์โควิด ก็สิ้นสุดไปแล้ว เราจะเดินวนไปทางยูบาร์นะครับ ข้ามฝั่งไปทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรถขยะจะเหยียบเอา อันนี้ร้านลาบนะฮะ ทองเอกลาบก้อยฮะ ร้านลาบแนวอินดี้ บริเวณนี้น่าจะเป็นร้านเหล้าในตำนานนะฮะยูบาร์โอ้โหคนเยอะเลยทีเดียว เต็มไปด้วยผู้คน ยูบาร์ขอนแก่น ต้องดูรถดีๆนะครับ ดูรถไม่ดีรถเหยียบ ข้างนอกทำไมเป็นเงียบๆ เดินบนบริเวณรอบโรงแรมพูแมนนะครับ หนึ่งรอบแล้วนะครับ มีอะไรบ้างแถวนี้ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านขายอาหารนะครับ ที่ สำหรับชาวต่างชาตินะฮะชาวต่างชาติก็มานั่งกินกันเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบาร์สำหรับชาวต่างชาตินะครับ ต่างชาติเยอะเลยเนาะ เราเดินข้ามฝั่งทางโน้นแล้ว
ไปไหน
เราลองเดินไปฝั่งนี้ดูครับฝั่งนี้มีอะไรครับกลับมาเปิดเต็มที่กันหรือยัง มีอะไรขายอะไรกินไหม เราลอดไปทางนี้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารสำหรับชาวต่างชาตินะครับ ในยามค่ำคืน ถ้าท่านหิวมาม่านะครับก็มีเซเว่นนะครับ เราจะเดินมาเรื่อยๆนะครับจน สุดที่บริเวณ โรงแรมโพธิ์ ตอนนี้ก็จะมีอะไรฮะเบียร์การ์เด้นฮะเราจะมาถ่าย ภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนตรง จุดที่ สูงๆดูกันดีกว่าไหม ตอนนี้ก็จะเป็นบาร์เบียร์นะครับ เดี๋ยวพาเดินขึ้นข้างบน ไปดูซิข้างบนมีอะไรบ้าง มีจุดไหนที่สามารถที่จะถ่าย มองเห็นรอบๆได้หรือเปล่าครับลองดูไปดูข้างบนก่อน ค่อนข้างที่จะมืดนะครับตรงนี้นะฮะ เนี่ย ไม่มี เดี๋ยวจะลองมามุมนี้ดูนะครับนะ เราจะแพนกล้องไปรอบๆให้ทุกท่านดูบริเวณมุมนี้นะครับ แล้วเราก็จะลงไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มปวดปัสสาวะนะครับผมฮะ <laughs> ปัสสาวะจะออกแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ข้ามถนนนี่ต้องรีบวิ่งนะครับผมไม่งั้นโดนรถเหยียบขี้แตกนะครับ เราจะเดินผ่านอีริกบาร์กันนะฮะ เดินผ่านอีริกบาร์ เนาะ ตอนนี้ก็จะมีบาร์ ของ ฝรั่งนะครับ ครบหนึ่งรอบแล้วจาก ที่เดิมนะครับเรามา รีวิวบรรยากาศสวยๆในยามค่ำคืนนะครับสถานที่ท่องเที่ยว ในเขตเทศบาล ในเขตเมือง ขอนแก่นนะครับ ท่านใด มีโอกาสได้มา ในตอนค่ำคืนนะครับก็ มี ที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ สวัสดีครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้การเดินของไปทั่วทีปนะครับ กับขอบคุณด้วยนะครับผม